ปีนี้ค่ายหนังน้องใหม่ไฟแรงอย่างเนรมิตหนังฟิล์มจัดหนักจัดเต็มปล่อยหนังแนวมอนสเตอร์ออกมาด้วยกันถึงสามเรื่องตลอดทั้งปี ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอินฟิน วันนี้จะมาพูดถึงข่าวหนังของไทยที่เป็นแนวหนังที่ประเทศไทยนั้นไม่ค่อยผลิต นั่นก็คือหนังแนวมอนสเตอร์หรือแนวสัตว์ยักษ์กินคน ที่นับได้เลยว่ามีน้อยมากๆในวงการภาพยนตร์ไทย แต่ปีนี้ทางเนรมิตหนังฟิล์มจัดหนักจัดเต็มปล่อยให้เราดูด้วยกันถึงสามเรื่อง ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นก็เชิญมารับฟังกันเลย แต่ก่อนจะไปรับฟังอยากฝากทุกคนเอื้อมมือไปกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และช่วยในการเลื่อนผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนทำแล้วขอกราบขอบคุณงามๆเลยครับ ก็ตามต้นคลิปที่เกริ่นไปนะครับ ว่าปีนี้จะมีหนังแนวมอนสเตอร์ด้วยกันถึงสามเรื่อง จากค่ายเนรมิตหนังฟิล์มค่ายเดียว แต่เอาจริงๆ ปีนี้ก็ไม่ได้มาแค่สามเรื่องนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามีเรื่องอะไรอีก ก็สามารถเข้าไปชมในช่องของผมได้เลยนะครับ กับคลิปห้าหนังมอนสเตอร์ของไทยในปีนี้ หรือไม่ก็ลิงก์ใต้ description นี้เลยครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงสามหนังจากค่ายเนรมิตหนังฟิล์มกัน โดยหนังทั้งสามเรื่องนั้นจะมีเรื่องอะไรบ้างก็มาติดตามกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง ไลโอโคตรแย้ยักษ์ หนังเรื่องนี้ปล่อยโปสเตอร์แบบ demo และ teaser มาแล้วเล็กๆน้อยๆนะครับ กำหนดฉาย ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ เรื่องที่สอง แสงกระสือสอง หนังภาคต่อของแสงกระสือ ที่มีค่ายผู้ผลิตเก่าอย่าง Transformation Film และในภาคนี้จะได้เนรมิตหนังฟิล์มเข้ามาร่วมอำนวยการผลิตด้วย ถ้าพูดตรงๆ เราก็ต้องมาลุ้นดูกันต่อนะครับว่าหนังเรื่องนี้จะดำเนินเรื่องยังไง เมื่อในตอนจบของภาคแรกนั้นกระสือได้ตายไปแล้ว และเหลือรอดเพียงน้อยคนเดียวเท่านั้น หรือหนังจะเล่าเรื่องใหม่ทั้งหมด แล้วแบบนี้จะเรียกว่าภาคต่อได้ไหม เราก็ต้องมาลุ้นเอาล่ะครับ โดยหนังมีกำหนดฉาย หนึ่ง กันยายนนี้ และเรื่องสุดท้าย The หนึ่งร้อย หนังแนวสัตว์ยักษ์กินคนอีกเช่นเคย แต่ในเรื่องนี้จะใช้ตะขาบในการดำเนินเรื่องนะครับ และส่วนข้อมูลของหนังเรื่องนี้ตัวผมนั้นก็ยังไม่มีข้อมูลมามาก คงต้องรอให้ทางค่ายนั้นประกาศมาอีกทีในช่วงใกล้ๆที่จะฉายแล้ว แต่เอาส่วนตัวเลยนะครับ มีแต่หนังน่าดูทั้งนั้นเลยในสามเรื่องนี้ และผมเชื่อว่าผู้ผลิตนั้นจะไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอนครับ ผมอยากให้คนไทยได้ลองเปิดใจกับหนังแนวนี้ดูครับ ลองให้คนไทยด้วยกันได้พิสูจน์ตัวเองสักครั้ง แต่ก็ขอบอกเลยนะครับว่าตัวผมนั้นไม่ได้รับเงินใดๆทั้งสิ้นจากค่ายหนังเลยนะครับ ผมก็แค่คนคนหนึ่งที่อยากจะผลักดันหนังไทยให้ไปในระดับโลกให้ได้ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ อยากฝากทุกคนบอกหน่อยนะครับว่าในสามเรื่องนี้คาดหวังกับหนังเรื่องไหนมากที่สุด และก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ